เป็นเทคนิคให้กับ amateur ผู้หญิงว่าเราจะตียังไงให้ได้ระยะเพิ่มมากขึ้น
อยากรู้ครับเทคนิคนี้ถ้าผู้ชายไม่ค่อยมีแรงอ่ะ
ใช่
ใช้ได้ไหม
โปเต้นี่ชื่อโปหรือชื่อขนม
มันมีป้ายสุดสามร้อยแล้วมันมีกลุ่มต้นกล้วยเราจะดูซิว่าเขาจะต้องตีเข้าไปในกลุ่มกล้วยให้ได้ ถ้าตีไม่ถึงเลิกเลย โอ้ยโม
พี่โต้งลองก่อน
กูตีผิดมาตั้งแต่เกิดเลยวะเนี่ย
พี่ไม่ตีผิดพี่ผิดมาตั้งแต่เกิด
มี Foresight ที ซี สาม นะครับแล้วก็มีกล้องมีดูให้หมดเลยว่า real time เลยว่าสวิงเป็นยังไง
ซื้อสิบชั่วโมงนี่ออกรอบได้เลยไหม
ได้เลยครับ
เนี่ย เออเอาแล้ว นี่ไงมีอะไรดีๆจะมาแจกแฟนๆ iHeargolf บ้างครับ
ถ้าสมมุติว่าบอกว่ามาจากรายการ iHeargolf นะครับสิบท่านนะครับผมให้
สวัสดีครับ พบกับพวกเราในรายการ
ไอเฮียทอ ไอเฮียทอ
วันนี้สุดพิเศษ
ก็คือมีโปะไข่ดาวมา
ใช่เป็นเพิ่มเส้นเล่นนี่
มีหลายคนบอกว่า iHearTalk ของเราเนี่ยที่ชวนอะไรมาก็ไม่รู้แต่ไม่เคยให้ความรู้เรื่องกอล์ฟเลยมาให้ความรู้เรื่องนู่นนี่นั่น
คือเราเน้น business นะ
ก็เลยอยากรู้เรื่องกอล์ฟบ้างแต่มันมันก็อันนี้มันก็จะรวมทั้งกอล์ฟทั้ง business นั่นแหละ
อ่า
เพราะว่าคนที่เราชวนมาเนี่ยเป็นโปรกอล์ฟ สอนกอล์ฟแล้วก็ทำธุรกิจสอนกอล์ฟด้วย
อ่าแล้วก็เป็น touring pro มาก่อนด้วย
อืม
เขามาสองท่านเลยนี่
เขามาสองเลย
สองเลยเดี๋ยวเราลงลงเดี๋ยวเรา
ลงก่อนไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะลงมาบนฟ้านะลงก่อนนะให้ลงดีๆไปบนฟ้าแล้วหนึ่งสองไปโอ้โห
ละโอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ลบขาขวาทันไม่งั้นโดนเลยเต็มๆเลย
โอ้โห
ลงมาสูงค่ะ ลงมาสูง
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ับ
สัวัสดีครับ
บ
โอ
ผม ส้วัสดีครับ
เปิดตัวอลังการ
โอ้ยินดีต้อนรับ
เขินเลย
โอเค
สู่ช่อง I Hear Golf
อ่า
นะยังไงวันนี้เราขอรบกวนสองเทปเลย
อืม
ได้เลยครับได้เลยยินดี
เออเป็นเทปแบบว่า
สอนเทปหนึ่งแล้วก็
สาระเทปหนึ่งแล้วก็อะไรอีกเทปหนึ่ง
ไม่มีสาระอีกเทปหนึ่ง
อ่ะอ่ะให้โปรคะแนนนำตัวดีกว่า
ผมก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับโปเต้นะครับประพังกรอิทธิรชัยครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ โปนุกบุษบากรสุขพันธ์ค่ะ
ครับผม
โอ้โห โปรทั้งนั้น
แต่ตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วเรา
อ่ะเดี๋ยวเราไป
ไปนั่งคุยกันต่อ
เราไปนั่งคุยกันต่อ
มึงเพิ่งรู้เหรอว่าร้อน
ไปนั่งคุยกันต่อ แล้วก็นั่งคุยเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราให้เขาสอนหน่อย
ได้เลย
ไปรู้จักโปรอย่างลึกซึ้ง
ไปครับไป
ลุย
ไปครับ
บาย
ครับกอล์ฟจากช่อง iheargolf นะครับฝากกด subscribe กดไลค์ให้คลิปเราหน่อยนะครับจะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆเจอในหนามกอล์ฟทักทายกันได้เลยครับผม
สวัสดีครับ และเราก็มา และเราก็มาพบกับแขกรับเชิญวันนี้ของเรา อ่า แล้วเรามาคุยกันครับกับโปเต้โปนุกนะครับ
เย้ ถ้าตีมันติดคออยู่อ่ะถุยเอาไปถุยเอา
เออเรามาคุยกันต่อโปเต้โปนุกเรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยว่าโปเต้โปนุกเป็น
อ่า
มาทำความรู้จักกันต่อก็ได้อะมาทำความรู้จักกันต่อเออ
ใคร เอ อ ตอนนี้โปนุกเล่นอยู่ทัวร์อะไรครับ
ปีนี้เล่นไต้หวันค่ะกับไทยค่ะ
อ่าเล่นอยู่ไต้หวันกับไทยนะ turn pro มานานหรือยังครับ
เกือบเกือบสิบปีค่ะ
เกือบสิบปี
อ่
ใช่เกือบ
โอ้
า
เกือบสิบปีแล้วค่ะ
เกือบเกือบสิบปีแปลว่ายังไม่แก่
ยังไม่แก่
อ่า อเล็กคนครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับโปเต้
อ่าตอนนี้ครับผมเปิดอ่าโรงเรียนสอนกอล์ฟนะครับชื่อ Never Four Golf Center นะครับ
ชื่อนี้คือตรงตัวเลยนะคือพอเรียนปั๊บไม่ต้องร้องโฟ
ครับ ใช่ครับตั้งจากประสบการณ์ตรงครับเพราะเป็นคนตีไม่ค่อยตรงอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
อ่าแล้วก็
ก็เลยเอาประสบการณ์มาตรงแทน
มาตรงแทนถูกต้องเลยเป็น Never Four ครับเมื่อก่อน Four เยอะไปหน่อย
อย่างวันนี้ถ้าเราออกรอบกันถ้ามีโฟครั้งหนึ่งนี้ต้องกลับไปปิดโรงเรียน
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะขนาดโปเขาเข้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งต้มยำก็ไม่สั่ง
อ่า
ไม่ใส่เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเออไม่
ครับ
พูดไม่ได้คำนี้พูดไม่ได้
เขาเรียกว่าโฟจริงเย็นตาต้มยำ
เออ
ครับผมฝากด้วยครับผม
อ่าก็คือตอนนี้ก็เปิดโรงเรียนสอนกอล์ฟอยู่
ใช่ครับ
โรงเรียนสอนกอล์ฟอยู่ที่ไหนครับ
สุขสวัสดิ์พระประแดงครับซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกครับผม
อ่าก็คือเราสอน
ใช่
indoor ด้วย
ใช่ครับ indoor เป็นหลักเลยครับแต่มี
อ่า
outdoor ให้ด้วยครับ
มี outdoor ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก่อนอื่นเรามาคุยเรื่องโรงเรียนสอนกอล์ฟก่อน
ได้ครับได้
ว่าเป็นไงมาไงถึงอยากมาเปิดเรามี
เปิดนะ
inspire อะไรไหมที่อยู่ดีเอ้ยอยากมาเปิดโรงเรียนสอนกอล์ฟ
อ่า ทำไมถึงมาเปิดโรงเรียนก่อน
อ่า
เออ
คือตัวผมเองนะครับก็เปิดโรงเรียนกับรุ่นพี่อีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็โปรนุกด้วยนะครับก็ทั้งหมดจะเป็นสามคนที่เป็น
ซึ่งเป็นโปร
เป็นโปรหมดเลยนะครับโปรแข่งหมดนะครับทีนี้ตัวผมเองกับรุ่นพี่อีกคนหนึ่งนะครับชื่อโปรเคเคแข่งด้วยกันมานี่แหละแต่พี่เคก็จะแข่งมาก่อนผมเนาะ
ว้าว
อืม
อ่าพอแข่งไปเรื่อยเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องส่งตัวเองแข่งด้วยไม่ได้มีสปอนเซอร์เป็นหลักนะครับ
อืม
ด้วยค่าใช้จ่ายในการที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในฟอร์มที่แข่งได้ตลอด
อ่า
ครับ
นะครับมันก็ค่อนข้างสูงในเมื่อเรามีความรู้เรื่องกอล์ฟเรามีประสบการณ์เรื่องกอล์ฟอยู่แล้วเราลองก้าวถอยหลังสักก้าวหนึ่งไหม
อืม
แล้วเหมือนกับมามาพร้อมที่จะสร้างวงการกอล์ฟเพราะว่านักกอล์ฟเริ่ม เริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราสมมติว่าเราเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่สามารถผลักดันวงการกอล์ฟได้ด้วยเนี่ยก็เลยคิด
อืม
ครับ
ว่าเพราะว่าพวกเราเป็นคนที่พูดเก่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับสอนเก่งพูดเก่งเราคิดว่าประสบการณ์แข่งค่อนข้างสูง
อืม
เลยอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้น้องๆหรือนักกอล์ฟใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มเล่น
อื
ใช่ก็เลยก้าวถอยหลังมาคนละก้าวจับมือกันแล้วก็เปิดโรงเรียนขึ้นมา
ม
ใช่ครับ
อืมก็คือจาก Touring Pro ก็มาเป็น Teaching Pro
ถูกต้องครับก็คือจะสอนตามหลักประสบการณ์ที่เราไปแข่งเลยทุกคนเทคนิคกอล์ฟคล้ายๆกันหมดทางเราเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราไปแข่งมาหมดเราไปแข่งมาทุกที่แล้วนะครับ
อืม ปฏิบัติมันจะอีกแบบหนึ่ง
ปฏิบัติมันจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
ครับ
ความคิด mindset ในการเจอสถานการณ์
ใช่ จริง
ครับ
มันจะอีกแบบหนึ่ง
จริง
ซึ่งเราคิดว่าเราสามารถถ่ายทอดตรงนี้ได้ดี
แล้วนักเรียนของเราส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนครับ
เท่าที่เปิดมาตอนนี้ประมาณสี่เดือนเพิ่งเปิดนะครับหลักๆตอนนี้นะครับจะเป็นวัยทำงานนะครับเป็นเซลล์ของบริษัทใหญ่ๆที่ไปออกรอบกับลูกค้า
เป็นมือใหม่ไหม
เป็นมือใหม่ด้วยครับช่วงแรกๆจะเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีนักกอล์ฟเยาวชนเข้ามาบ้างจุดประสงค์ในการสร้างโรงเรียนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มประชุมกันเราอยากจะสร้างนักกอล์ฟเยาวชนหรือเด็กๆเพื่อเป็นเหมือนกับเป็น industry ของกอล์ฟ for Thailand
สร้างประชากรกอล์ฟแหละเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ที่มีคุณภาพ
ถูกต้องใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าตามประสบการณ์นะครับไปต่างประเทศมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าประเทศไทยอ่ะมีดีอย่างหนึ่งคือตีกอล์ฟได้ทั้งปี
อืม
ใช่มันร้อนทั้งปี
ใช่ ร้อนทั้งปีไม่มีหิมะ
ไม่มี
อืม
ครับ
ใช่ครับก็คือสามารถตีกอล์ฟได้ทั้งปีเลย
แต่ช่วงหลังๆตีได้ไม่ทั้งปีนะผมว่าเมษาคนจะเริ่มไม่ตีแล้วเมษาพฤษภาเนี่ย
เราถึงมี indoor เราถึงมี
เริ่มไม่ไหว
อ่า
ห้อง indoor
เขาทำห้องแอร์เลย
ห้องแอร์ไว้เพื่อให้มาซ้อมกันได้แต่ว่ามันก็ยังเป็นสนามออกรอบที่ค่อนข้างดีและอีกอย่างคือราคาถ้าเทียบกับต่างประเทศมันไม่ได้แพงมาก
โอ้ใช่อันนี้ราคาคือไอ้นี่เลยนะ
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ใช่ครับ
เมืองไทยมันคือสวรรค์ของนักกอล์ฟ
เออ
สวรรค์
จริง
แถมมีแคดดี้ด้วย
นะกอล์ฟ ใช่มีแคดดี้ด้วยเราไม่ต้องแบบแบกเอง
โปนุกก็สอนอยู่
สอนบ้างค่ะสอนบ้างแต่หลักๆก็คือแข่ง
อ๋อหลักๆคือแข่ง
ใช่ แต่ยกเว้นว่าแบบเออถ้ามีผู้หญิง request มาอยากจะเรียนเนี้ยค่ะได้ค่ะ
ผู้ชายไม่รับเหรอครับ
เดี๋ยว
ให้โปเต้รับดีกว่าค่ะ
อ๋อ
กลัวว่า
โปเต้หึงไม่ใช่อะไรหรอก
แต่โปเต้ก็รับผู้หญิงเหมือนกันนะครับ
เอ้
ได้นะครับ
ยคือลูกศิษย์ที่เข้ามาเราอยากจะมีเวลาดูแลเขาอย่างเต็มที่อย่างถ้าเขาอยากเรียนทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีเวลาดูแลเขาแต่ถ้านุกยังไปแข่งอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่อยากรับเยอะ
อืม
กลัวว่าเออเขาจะพัฒนาได้ไม่ต่อเนื่องอะไรเงี้ยื
อ ม
วิดูมีสาระ
มันจะไม่ต่อเนื่องเพราะว่าอันนี้เขาอยู่พระประแดงไงก็ต้องการพัฒนาที่ต่อเนื่องต้องไปอยู่พัฒนาการ
แล้วอย่างนี้ตอนนี้แข่งบ่อยแค่ไหนครับ
อาทิตย์ละประมาณสองแมตช์ค่ะสองถึงสามแมตช์
เดือนละหรืออาทิตย์ละครับ
อู้ เดือนละสิเออ
เอ้ย เอาใหม่ตัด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 
อ่าอ่าอ่า
ห้า
เดือนละประมาณสองสามแมตช์ค่ะ
สองสามแมตช์ก็แทบจะเต็มเดือนแล้วนะ
แค่เต็มเดือนจะ
ใช่
เพราะว่าแข่งแล้วก็ต้องซ้อมอีก
ว่างทีก็แบบเดือนละอาทิตย์ใช่
โหแจ๋วมากวันนี้เราได้เจอโปรเดี๋ยวผมคิดคอนเทนต์อะไรดีๆออกเราจะสู้กับโปรดีไหม
โอ้ยสบาย
อืม ผมก็ไม่รู้ว่าโปเต้นี่ชื่อโปหรือชื่อขนม
เอ้ย อันนี้ผมอยากรู้ของโปนุกเนี่ยยังอยู่ใน period ของการแข่งขันอยู่แต่อันนี้เขาอยู่ใน
เออ
period สอนแล้ว
อืม
ก็แปลว่าออกรอบต้องน้อยกว่า
เออ
อย่างนี้ใครมือเหนือกว่ากันณปัจจุบัน
ต้องโปรนุกอยู่แล้วครับโปรนุกซ้อมบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โปรนุกเหนือกว่าจริงๆตอนผมแข่งก็โปรนุกเหนือกว่าเพราะผมชนะเขาไม่ได้อยู่
เออ
เฮ้ยแต่ว่า
พูดถึงเรื่องกอล์ฟใช่ไหม
กูดูทรงแล้วอะจะล่อนใช้ได้
อาจจะมีขิงกันนิดนึง
<laughs>
ครับผม
อ่ะแล้วอย่างโปเต้นี่ turn pro มานานยังครับ
ผม turn pro ไม่นานครับ เพราะผมเรียนจบที่อเมริกาเนาะปี สองพันยี่สิบสอง
อ่าฮะ
แล้วก็จบมาก็ turn pro เลยก็ turn pro มาประมาณ สองสาม ปีครับสามสี่ปี
อ๋อเรียนจบด้านนี้โดยเฉพาะ
ไม่ครับ เรียนไปเรียนเป็นนักกีฬาทุนครับที่อเมริกาแต่เรียนก็คือเรียนเป็นเป็นเป็นคลาสทั่วไปนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นอ่าเล่นกอล์ฟให้ทางมหาลัยก็ turn pro มาไม่นานมากครับ
อืม
ก็แปลว่าเป็นตัวแทนมหาลัยเลย
ใช่
อย่างนี้ก็ของแพทย์
<laughs> ก่อนของ
ก็เขาเน้นสอนตีไกลด้วย
ต้องบอกว่าเพิ่งไปแข่งตีไกลมา
ใช่
เป็นไงบ้างครับตกรอบไหนฮะ
ตกรอบแรก ไม่ใช่หมายถึงพี่นะ
อ๋อโอเคก็ผ่านรอบแรกครับรอบคัดเลือกจะมีสองสนามนะครับปกติแล้วจะมีที่เชียงใหม่กับกรุงเทพนะครับผมไปเล่นของกรุงเทพก็รอบคัดเลือกตีเข้ามาสามร้อยสามสิบสามหลา
อืม อืม อ่า
นะครับก็ผ่านเข้ารอบไปเป็นรอบชิงที่แบล็กเมลเทนสามสิบสองคนนะครับหนึ่งในสามสิบสองคนไปแข่งที่แบล็กเมลเทนเป็นรอบน็อกเอาท์
สามสิบสองคนเนี่ยก็คือถ่ายทอดสดละ
ถ่ายทอดสดละ
อ่า
ใช่ใช่อยู่ในเพจ Golf Channel Live ตอนนี้ถ้าถึงว่าอยากไปดูย้อนหลังก็ลองเข้าไปดูได้
อืม และเป็นไงครับ
ตกรอบครับตกรอบแรกตกรอบสามสิบสองคนครับแพ้ไป
อ่า
แพ้ไปสองหลา
สองหลา
โอ้โห
ใช่สามร้อยสามสิบสองครับแพ้สามร้อยสามสิบสี่
อย่างนี้ผมถามได้ไหมฮะเฉลี่ย
ได้ครับ
carry ของเราอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นการเล่นทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นการแข่งตีไกล
อ่า
สมมติการออกรอบทั่วไปเฉลี่ยวงของเราถ้าตีมาตรฐานเนี่ย
โอเค carry นะครับ carry อยู่ประมาณสักสามร้อยสิบสามร้อยยี่สิบได้
ครับผม สายตีไกลผมเห็นแบบ
ใช่ใช่
แทบจะตกไม่วิ่งเลย
มันต้องปักทีแบบโอ้โหอย่างกับคอนโดเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ใช่เป็นเทคนิคนะครับส่วนมากเขาจะคิดว่าเฮ้ยเราถ้าอยากตีไกลต้องปักทีต่ำๆเนาะให้ลูกวิ่งนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะยิ่งปักสูงนะครับ spin ยิ่งต่ำยิ่งปักต่ำ
ครับ ใช่ฮะ
spin ยิ่งสูงใช่แต่นี้พอปักสูงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการตีค่อน
เออ
เข้ามุม
ข้างโดนยากนิดนึงแต่ถ้าเมื่อไหร่โดน
ครับ
spin จะน้อยกว่าเพราะมุมมันจะเป็นมุมเสยขึ้น
ผมเคยลองแล้วปักสูงทีไรอ่ะ
ใช่
บังไฟ
ผมก็ไม่เข้าใจ
สูงเชียว
บังไฟ
เออ
ลองไปปรับดูได้อ่าได้เลย
เอาอย่างนี้
เออ
วันนี้เราจะ challenge Pro ทำให้พี่โต้งตีไกลขึ้นสักสิบหลา
เออ
จะมีทริคอะไรให้พี่โต้งปรับในสนามได้เลยไหม
สิบหลาง่าย
ก็คือเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าโปรทั้งสองท่านจาก Never Four Golf Center จะเป็นยังไง แล้วจะแก้เราทั้งสี่คนได้ไหมเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้
มีห้องแอร์
เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ว่าเออถ้าสนใจอยากวงสวยเหมือนโปรที่สอน
ติดต่อมาได้เลย
เอ
ติดต่อได้เลยครับผม
อ เออ ไม่ได้แค่วงสวยเดียวระยะก็ได้ด้วย
อ่
อ่า
ทิศทางก็ดีด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามครับป่ะ
า ลองไปดูครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่า แล้วที่นี่ก็มีดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่วินเทจนะ เป็นสนามไดแบบหญ้าจริง
อืม
มีสนามซ้อมชีพ
ระเบิดทรายด้วยนะ
ระเบิดทราย
อืม
อ
ใช่ครับ
ส่
า
คือ
นามกลางแจ้งด้วย
เออปัญหาของหลายๆคนน่ะเวลาบางทีไปซ้อมบนบนพรมอ่ะ
อ่า
บางทีมันกระดอนมันตี
ใช
อืม
ยังไงมัน่ก็โดนมันตียังไงมันก็ลอยแต่พอไปสนามจริงอ่ะมันหลังลูกหลังลูกตลอด
อ่า
ถูกต้องครับใช่
ข้อแก้ก็คือต้องมาหัดซ้อมบนสนามหญ้าจริงบ้าง
ใช่
อ่า แล้วเราก็จะมาลองดูนะครับว่าโปรจาก Never Four Golf Center
ดีแค่ไหนเชียววะ
อ่า
เอ้ย
ว่าวงน่าสนใจขนาดไหน พอน่าสนใจก็ติดต่อไปเลยเออ
ได้เลยมันมีป้ายสุดสามร้อยแล้วมันมีไอ้กลุ่มต้นกล้วยอ่ะ เราจะดูซิว่าเขาจะต้องตีเข้าไปในกลุ่มกล้วยให้ได้
อ่า
ถ้าตีไม่ถึงเลิกเลย โอ้แม่งโม้
อ่าปามาลองดูนะครับมามา
โอ้โห
กล้วยต้นกล้วย
กล้วยนะ
ว้าวเฮ้ยหายว่ะเฮ้ยกลัวเข้า
เฮ้ยสวยสวย
เฮ้ยกลัวเข้าแล้วไม่มีลูกตก
ตอนแรกกูก็ไม่แน่ใจว่าเออเขาเขาจะเก่งแค่ปากหรือเปล่า
เออ
แต่เนี่ยฝีมือเขาก็โอเคนะ
ยังไงก็ไม่อุปสรรคอะ
ได้ครับลองดู
เอาคนทั่วไปอะถ้ารู้เทคนิคแล้วลองปรับแล้วแบบ ไกลขึ้นชัดเจนเลยอะครับ
โอเคนะครับคือเทคนิคตีไกลนะครับมันก็แค่ เอาจริงถ้าเอาง่ายที่สุดเลยนะคือ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมที่มากกว่าเดิม
นั่นแหละแม่งยากสุดแล้ว
ใช่อ่ะทีนี้นะครับ
กวนตีนนี่หว่า
แม่งยากนี่หว่า
อันนั้นแหละยาก
ใช่เหรอวะ
ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับคือ set up ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่มากกว่าเดิมหนึ่งเลยนะครับคือต้องยืนให้กว้างขึ้นเพื่อเพื่อ base ที่ดีขึ้นนะครับ
เทคนิคแรกยืนกว้างขึ้น
ถ้าสมมติคนที่ยืนกว้างอยู่แล้วครับ
ครับเช็คนะครับว่ากว้างเกินไปหรือแคบไปยังไงนะครับให้เรารู้สึกว่าเราสามารถถ่ายขวาถ่ายซ้ายได้แบบสะดวกนะครับบางคนยืนแคบไปแล้วถ่ายขวาแล้วแป๊บเดียวก็ล้มแล้ว ใช่ ว่าถ้ากว้างเกินไปมันก็จะถ่ายไม่สะดวกมันก็จะมีการงอขา เราจะไปแค่ตัวนะครับ ใช่ยืนกว้าง
กว้างขึ้นนะ
กว้างขึ้น
แรก
ครับผมอย่างที่สองนะครับเอาเทคนิคที่ผมใช้ก่อนนะครับเวลาจะตีที่ไกลผมต้องรู้สึกว่าผมจะลาก backswing ขึ้นไปนะครับให้หัวไม้เนี่ย มันอยู่ไกลจากลูกที่สุดเท่าที่จะทำได้
คือทำวงให้มันกว้างขึ้น
กว้างขึ้นนะครับแต่อันนี้จะเป็นสิ่งที่ยากนะครับ
ใช่เพราะตัวมันจะ sway
ตัวมันจะ sway นะครับทีนี้วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องโฟกัส backswing เลย นะครับเราเอาโฟกัส backswing เหมือนเดิมนี่แหละแต่ให้เราโฟกัสตอน downswing นะครับให้รู้สึกว่าตอน backswing เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนเรา downswing ลงมาเราจะไม่ใช้ช่วงบนในการทุบลงมา พอเมื่อไหร่ตีข้างบนทุบอย่างนี้นะครับมันจะเป็นการออกแรงลงพื้น เราต้องการให้มันออกแรง ขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าตอนเรา top swing เนี่ยเราจะใช้สะโพกซ้าย ในการกระโดดขึ้นเหมือน feel เราทำท่ากระโดดนะครับกระโดดขึ้นข้างบนอย่างนี้
นะครับนี่กระโดดแล้วเหรอพี่หรือขย่งเมื่อกี้
อ่ามันจะเหมือนกระโดดขึ้นข้างบนตรงๆนะครับเพราะว่าตอน backswing เนี่ยขาซ้ายเราจะงออยู่ เราจะมีความรู้สึกว่าขาซ้ายเนี่ยกระโดดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอขาซ้ายกระโดดมันจะทำให้ ดึงขึ้น ดึงไม้ลงมาแล้วกระแทกลูกได้แรงขึ้น
โอเค
แรงกว่าการที่เราทุบลงมานะครับ
โอเค
อันนี้คือเทคนิคที่ผมสามารถ
โอ้ตอนนี้แรงยังหมดแรงยัง
โชว์หน่อยขอโชว์อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ได้เลย
โอเคสามเทคนิค สวย
ยอดนะครับ
อันนี้ผมว่าลมแล้ว กินลมแล้ว เออลมซ้ายเดี๋ยวให้พี่โต้งลองก่อน
กูนะ
โอเค อย่าน้องมองกล้องด้วยว่ะ
กูว่าจะตีไม่โดนก็ไอ้ตรงเนี้ยแหละ
อย่างแรกนะครับต้องอธิบายก่อนว่าพี่โต้งกับคนที่ตี alignment ทุกอย่างการยืนการจับ grip ทุกอย่างเอื้อในการตี in to out
เหรอ
อยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะการยืนนะครับแนวสะโพกแนวไหล่มันปิดหมดเลยนะบวกกับ
อ่า ขอปิด
grip ที่มันเปิด grip มือขวาที่มันเปิด
อ่าพยายามเปิด
มันจะเปิดนะครับ strong นั่นแหละ
อ่า
อ่าโอเคทีนี้พอทุกอย่างมัน alignment อย่างนี้หมดแล้วนะครับเราจะตีอย่างเงี้ย ก็เป็นฝืนธรรมชาติเกินไปเพราะนั้นพี่โต้งจะตีแบบนี้
อืม อ่าล้วง
มันจะเป็นล้วงๆไปทางหลังอ่า inside out นั่นแหละ
ชอบล้วงไง
อ่า
พอเป็น inside out ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าพอมันเป็น
อ่า
inside out
อ่ามันจะเบิ้ลแล้วตก
ถูกต้อง low point ครับมันจะอยู่หลังลูกเยอะเกินไป
อ่า
อ่าเพราะไม้มันมาจากด้านหลังเยอะ
อ๋อแสดงว่ามันขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาเยอะแล้ว
มันก็เลย top บวกกับ
อ๋อ
ทุกอย่างที่อะไรมันปิดนะครับหน้าไม้มันเข้าปะทะเสยแล้วปิด
อ่าอ่า
มันเลยโดน top top ต่ำๆแล้วเข้าซ้าย
ใช่ตอนแรกพี่เข้าใจว่าเฮ้ยหรือกูลงชันไปมันเลย top เนี่ยแต่จริงๆมันลงมาเยอะแล้วใช่ไหม
อ่า มันลงมาข้างในเยอะเกินไปใช่ครับอีกอย่างพอทำอย่างสวิงแบบนี้ด้วยนะครับถ้า
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ่า
เข้ามาจากด้านในแบบนี้แล้วช่วงล่างไม่ได้แข็งแรงมากขออนุญาตนะครับคือเป็นคนที่มือขวานะครับเปิดเยอะ
ครับ
แบบนี้
เออใช่
อ่ะ
ตอน set up
อันนี้จริง
ครับ
แล้วก็ยืนเปิดเออยืนปิดนะครับซ้ายสูง
อ๋อนี่เรียกยืนปิดเหรอ
ครับ
สะโพกปิดไหล่ปิด แต่หน้าไม้หน้าไม้ก็ปิดเพื่อไป target
ครับ
แต่ทุกอย่างมันมันเอื้ออำนวยในการตี in out คือตีมุมเสยแบบนี้ นะครับมันก็เลยเกิดอาการที่ low point มันอยู่หลังลูกเยอะพอมันอยู่หลังลูกเยอะมันก็จะค่อนข้างเสย
อ
พอถึงลูกืปุ๊บที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยมันจะเสยโดนหัวลูกอีกเรื่องนึงนะครับที่พี่
ม
อ่า
เวลาพี่ตีแล้วพี่รู้สึกว่ามันจะ reverse มาข้างหลัง
ใช่
มันเกิดจากอันนี้ถ้าถ้าถ้าพูดตามสรีระเนาะเป็นคนที่ช่วงล่างรับน้ำหนักช่วงบนไม่ไหว อันนี้ถ้าพูดตามตรงนะครับ
โอ้ยโอ้ย
อ่าโอเคโอเค
อ่า อ่า เวลาข้างบนลงมาแรงๆใช่ไหมครับบวกกับ grip ที่มัน strong เนี่ยข้างบนจะแรงกว่าปกติ
อ่ามันเอาไม่อยู่ อ่า
พอลงล่างช่วงล่างมันรับน้ำหนักไม่ไหวมันมีการถ่ายไปซ้ายไม่ไหว
อ่า
เขาเลยต้อง reverse กลับมาขาขวา
อ่า
ใช่ทีนี้ถ้าจะแก้อย่างแรกเลยนะครับคือแก้จะแก้ set up ก่อนจะทำให้ตีได้ง่ายขึ้น
โอ้เทปนี้ยาวแล้วดิแกพี่โต้งคนเดียวเนี่ย
น้ำหนักได้เลยครับเพราะว่าจับ grip strong ไม่ได้มีปัญหา
อ่าแกะ อ่า
ให้รู้สึกว่า ย่อเข่าแบบนี้ให้มันมีมุมเข่าหน่อยเพราะว่าถ้าสมมติยืนตรงไปมันจะ balance ไม่ดีนะครับย่อเข่านิดนึง
ครับ
ใช่ เปิดไหล่นิดนึง เปิดไหล่ อ่าเอาเอา feel แบบนี้ อ่าต้อง ต้องแล้วก็เดินตาม
เอ้ยเอาแล้ว
ดีนะมึงไม่ได้ใช้
เฮ้ยใหญ่
มึงไม่ได้ใช้ข้อมือเลยนะเมื่อกี้โอเคเลย
ที่กูตีผิดมาตั้งแต่เกิดเลยเหรอเนี่ย
พี่ไม่ตีผิดพี่ผิดมาตั้งแต่เกิด เฮ้ย
ไปไหนวะ
สวยมาก
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
สวย
เยี่ยมครับพี่
เยี่ยมเลยครับอันนี้เดี๋ยวผมผมก็ใจดิวละเดี๋ยวจะกลับไปซ้อม
ลองดูครับลองดู
ต่อไปตาโปรนุกบ้าง แชร์ยังไงดีวะวิน
เอาเป็นแบบว่าสำหรับผู้หญิงที่เป็นแบบมือใหม่อะไรไม่ค่อยได้ระยะ
อ่าก็คือเป็นเทคนิคให้กับ amateur ผู้หญิงว่าเราจะตียังไงให้ได้ระยะเพิ่มมากขึ้น
อยากให้โปรแชร์นิดนึงว่าเฉลี่ยระยะ driver ของโปรเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ
ไม่จริงครับ ไม่จริง ผมว่า สองร้อยหกสิบ คือ carry
ไม่ที่เขาที่เขาจะบอก
สองร้อยหกสิบ คือ carry ผมว่าโดนดีๆอ่ะสองแปด ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เขาโชว์เลยดีกว่าให้โชว์ลูกหนึ่ง
สำหรับนุกนะคะ เทคนิคการตีไกลสำหรับนุกเนี่ยคืออย่างผู้หญิงเราแขนเราอ่ะจะไม่แข็งแรงเท่าผู้ชาย เทคนิคของนุกเนี่ยคือการที่เราโฟกัสกล้ามเนื้อใหญ่กล้ามเนื้อใหญ่ของนุกหมายถึงอะไรคือตัวค่ะ ตัวหลังขา อันนี้ที่เป็นสิ่งที่สำคัญว่าถ้า เราอยากจะเพิ่มระยะหรือตีไกลขึ้น เราต้องโฟกัสที่ตัวมากขึ้น ไม่ใช่โฟกัสไปที่แขนจะต้องเหวี่ยงแรงขึ้น อันนั้นเราจะทำได้ยากกว่าผู้ชายเพราะว่าผู้ชายเขาจะมีความแข็งแรงด้านด้านแขนเยอะอาจจะรู้สึกว่าถ้าผู้ชายบอกว่า ให้เหวี่ยงแขนแรงขึ้นผู้ชายทำได้ทันที แต่ผู้หญิงเราเนี่ยด้วยกล้ามเนื้อของแขนเนี่ยมันไม่มีเยอะเท่า เราไปโฟกัสที่ตัวค่ะ เราหมุนตัวให้มากขึ้น เหมือนที่โปเต้บอกเมื่อกี้ยืนกว้างขึ้น และหมุนตัวให้มากขึ้นค่ะ ขึ้นไป top backswing แล้ว แต่ตอนกลับมาเนี่ยคือเราอ่ะมีการย่อขาซ้ายเพื่อสร้างแรง อันนั้นคือฐาน แต่ตัวข้างบนเนี่ยตัวข้างบน เราขึ้นไปแล้วตอนลงมาเรามีการหมุนให้แรงขึ้นนิดนึง เพื่อ ให้แขนเนี่ยมันมาเร็วตามตัวนะคะ ถ้าตัวหมุนเร็วแขนก็จะเร็วตาม ปุ๊บ พอขาขึ้นไปปุ๊บ backswing ขึ้นไปนะคะ ขาย่อตัวตอนกลับมาให้หมุนแรงขึ้น กลับมาให้แรง
เนี่ย อันนี้คือ flight ของโปรนุกจะเป็น flight fade เบา
ใช่ค่ะ
กูไม่เล่นกับโปแล้วนะถ้าไม่ให้กูอยู่ทีมโปกลับ
ๆ ระยะเออตอนแรกกำลังคิดจะคิดเกมว่าลุมโป ไม่เอาแล้วกูว่าแยกโปกันดีกว่า
เออให้เขาแตก
เราจะไม่โฟกัสที่แขนเยอะ พูดเหมือนว่าแขนอ่ะเป็นแค่ส่วนประกอบ
อ่า
ตัวหลักคือตัวเรา
อ่า
อ่า ถ้าเราโฟกัสที่ตัวหลักหมุนได้เร็วและ balance อยู่เนี่ยจะสร้างแรงได้
เออ
อันนี้นึกว่าเป็นเทคนิคที่ดีสำหรับผู้หญิงเรา
อยากรู้ครับเทคนิคนี้ถ้าผู้ชายไม่ค่อยมีแรงอ่ะ
ใช่
ใช้ได้ไหม
เหมือนพี่
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
ก็คือสุดท้ายมันก็คือ basic ที่ว่าเราใช้แกนลำตัวในการตีเนาะ
ไม่อันนี้มันคือเทคนิคของคนที่แรงน้อยๆอยู่แล้วถูกไหม
คืออย่างนักกีฬาเราพูดกันได้แหละว่า จะต้องใช้ตรงนั้นรู้สึกตรงนี้
อ่า
ได้หมด แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีดี
เป็น amateur อะเรียกว่า amateur
ใช่ไม่ได้มีแรงเยอะหรือแบบกล้ามเนื้อไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ เรามาโฟกัสตรงนี่ต้นขาสะโพก
ก็คือเหมือนแบบนี่แล้วมีแรงถีบนิดนึง
ใช่
เดี๋ยวให้ฝากโปรนุก แก้เพื่อนผมนิดนึงได้ไหม
อ่า
เป็นคนที่ไม่จับ driver เลย
ใช่
จะตีแต่ไม้สามอย่างเดียวในการออกรอบไปโชว์หน่อยเพื่อน
พอเป็นไม้ยาวผมก็หนึ่งคือไม่มั่นใจก่อนพอตีแล้วมันไม่ได้เนี่ยก็ไม่ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเสร็จไม่ใช้เลยยิ่งไม่มั่นใจใหญ่เลย
ดีตรงไหนวะกูดูจาก track tracer เนี่ย
fade fade ดีคือโดนดี โดนดีโดนดีไฟบอลสวย
โอเคถ้างั้น
แล้วก็ปล่อยออกไปเลย
แล้วก็สะโพกค่ะอย่าลืมอย่าอย่าอย่าให้มันย้อนกลับมา อย่าให้มัน reverse ไปทางซ้าย
ครับ
พยายามรู้สึกว่าเวลาจบวงค่ะยืนขาซ้ายให้ได้วนขาไปค่ะทำให้เยอะ
โอ้ให้ดิวมึงแล้วสามดิวจำได้ไหม
ได้
สามอันจำอ่ะหนึ่งคืออะไร
ตำแหน่งลูกครับต้องมาซ้ายกว่านี้หน่อย
อ่า
สองเนี่ยตอนขึ้นหน้าไม้เนี่ยต้องต้องต้องดูหน้าไม้ดีๆ
อย่าให้มันเปิดมากเกินไปปิดมาหน่อยค่ะ feeling feeling ก็ปิดปิดนิดนึง
อ่า
ตอนลงเนี่ยต้องปล่อยมันออกไปให้เหมือน สะโพกปิด
ใช่
โอเคแล้ว
ให้รู้สึกน้ำหนักมันทิ้งมาที่ทาง
ใช่ทิ้งมาทางซ้าย
ใช่แล้วก็หมุนออกไป
แล้วเอามาใช้จริงในสนามนะ
รอชมค่ะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
นี่วันนี้มึงได้ driver ให้ตีตรงแล้วกล้าใส่
อ่า
ต้องขอบคุณโปรนุก
โอ้โหขอบคุณครับโปร
ไป
ก็เดี๋ยวคิดเงินไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เขาคิดเขาคิดหมดแล้วนะ
คิดหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้รัน
ห้านาทีเมื่อกี้ก็สองหมื่น
สองหมื่น
โอ้ เอาอย่างนี้ไหนๆเขาคิดเราแล้วสำหรับแฟนรายการเราเราต้องมีอะไรแจก
ใช่
ก็คือเดี๋ยวให้ไปเรียนถล่มเขามีเรียนฟรี เดี๋ยวไปปรึกษาโปเต้กันว่า
จะมีอะไรมา
มีอะไรมาให้เราบ้าง
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เทคนิคดีๆจาก Never Four Golf Center นะไปเต็มๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมครับพี่
ยังไม่ให้มีอะไรให้คน
อ๋อ เราต้องบอกว่าเออใช่ใช่ใช่
ปกติแขกรับเชิญมามันต้องให้คนดูเราสิวะจะมาให้ดูอย่างเดียวมันไม่ได้
เออเป็นประเพณีของของช่องไอเฮียกอล์ฟนะเออ
ยังไงนะสอนกอล์ฟถึงบ้าน
เฮ้ย
กลับแล้ว
เป็นไงบ้างมีอะไรดีๆจะมาแจกแฟนๆไอเฮียกอล์ฟบ้างครับ
ถ้าสมมติว่าบอกว่ามาจากรายการ I Hear Golf นะครับสิบท่านนะครับผมให้ทดลองเรียนฟรีหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ฟรีเลย
ฟรีเลย
โอเค
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ไปลองก่อนเลย
ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยมีอุปกรณ์ให้ลองด้วยนะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
สนามไดกอล์ฟสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกนะครับอยู่สุขสวัสดิ์พระประแดงซอยเจ็ดสิบหกครับผม
หรือจะ search ว่าสนามยิงปืนพระประแดง
ได้เหมือนกันใช่ขึ้นเหมือนกันใช่ใช่แล้วก็ถ้าสมมติว่ามาลองแล้วสนใจนะครับ มาจากรายการใน iheargolf ผมลดให้ค่าคอร์สเนี่ยสิบชั่วโมงจาก สองหมื่น บาทเนาะ
อ่า
ผมลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห
โอ้โห
เหลือหมื่นหก
เหลือ หมื่นหกพัน
เฮ้ย
ใช
คือล่องแล้วรู้สึกถูกจริตแล้วอยากลงเรียนลด
เฮ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามาจาก iheargolf ได้เลยครับ
โหดนะแล้วอย่าบอกว่า rate ราคานี้คือ rate indoor ด้วยนะ
rate indoor ด้วยใช่มี
อ่า
Foresight จี
อืม
ซี สาม นะครับ แล้วก็มีกล้อง มีดูให้หมดเลยว่า real time เลยว่าสวิงเป็นยังไง
โอ้โห่
ใช
ซื้อสิบชั่วโมงนี่ออกรอบได้เลยไหม
อ่า ได้เลยครับ
ผมเชื่อว่าได้ว่ะเพราะ
เออโห
ผมผมคิดว่า
ว่า
ใช่
ได้
เทคนิค
เพราะว่าพี่แป๊บเดียวนะสิบนาทีก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย
โปรดีใช่ สิบนาทีได้เลย
คนที่ยังไม่เคยเรียน indoor อ่ะเขาจะรู้เลยว่าไปเรียนเนี่ยมันแก้ได้จริงแล้วมันมันชัดเจนมากเพราะว่าจากเมื่อก่อนผมไม่ได้ตีไกล
ใช่ ใช่ อ่า
มามาตีไกลขึ้นหลังจากที่เรียน indoor เพราะมันรู้ว่าผาดเข้ามันเป็นยังไงมันจะเข้าใจทฤษฎี
อ่า ค่าตัวเลขมันเห็นอืม
การเข้าบอลอืมเปลี่ยนได้แบบชัดเจนแน่นอนอันนี้
เนาะ
confirm
โอเค
ใช่ครับผม
ยังไงใครสนใจนะครับไปลองเรียนกันได้ครับ Never Four Golf Center นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณสนามวินเทจด้วยครับที่มา
ของเขาดีจริง
ที่มาอะไรอ่ะ
ให้ใช้สนามแต่เดี๋ยวเราจะต่ออย่าเพิ่งกลับเพราะเราอยากอยากตีด้วย
อ่าได้
อืม
มาได้เลยครับ
เราอยากตีด้วย
อืม
ได้เลยได้เลย
Okay. สิทธิ์ล้างครูได้ไหม
เอ้โอ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันเทปหน้า
อ่าโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามชม
ได้ครับผม
อ่าเจอกันเทปหน้า
โอเคงั้นเทปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เมื่อกี้ลืมพูดไง
ครับครับ
แม่งเสือกบายไป
เดี๋ยว
หมายถึง
เฉย
เดี๋ยวให้
iheargolf ใช่ไหมไม่ใช่ Never Four
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เออ เอาเอาเลยนะ เอา
กดไลค์กดแชร์ในว่าโฟด้วยนะครับ
เอ้
อืม
ยไปขอบคุณครับบ๊ายบาย